สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะมาช่วยเฉลยช่วยสอนนะคะ แนะนำวิธีการทำการบ้านนะคะทำยังไงให้ได้ 12 คะแนนเต็ม ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ
ก็เหมือนเดิมค่ะ 1 ถ้าเรามีวงเล็บเราจะทำในวงเล็บก่อนเนาะ 2 ถ้าไม่มีวงเล็บ นักเรียนก็ต้องไปทำการคูณกับการหารก่อนเป็นอันดับแรก แล้วค่อยเปลี่ยนเป็นการบวกกับการลบนะคะ อันนี้เราต้องจำทุกครั้งเราใช้แบบนี้ จะได้ไม่ผิดนะคะ คุณครูเขียนไว้ให้ เพราะฉะนั้นเราก็ไปดูเครื่องหมาย มีบวก มีหาร มีคูณ มีบวก มีหาร มีคูณ ไม่มีวงเล็บผ่านข้อ1 เรามาอยู่ในอันนี้ ในอันส่วนที่มันไม่มีวงเล็บ เพราะฉะนั้นอันดับแรกเลยนักเรียนต้องไปทำที่คูณกับหาร ใช่ไหม แต่ทีนี้เราเจอเครื่องหมายหารก่อน เพราะว่าอะไร เขาบอกว่าให้เรียงตามปกติจากซ้ายไปหาขวา จากซ้ายไปหาขวา เจอเครื่องหมายหารก่อน เราหารก่อนเลย 60 หาร 10 ได้ 6 พอได้ 1 ตัวปุ๊บ นักเรียนชักตัวอื่นลงมา เราค่อยเป็นสเต็ปเดิม มีบวกกับคูณ ทำอะไรก่อนคะ ทำคูณก่อน ทำคูณก่อนก็เอาเครื่องหมายคูณ มาคิดหาคำตอบก่อน 6 3 18 แล้วจึงมาเป็นชักตัวอื่นลงมา แล้วก็ 18 บวก 6 เท่ากับ 24 เพราะฉะนั้นข้อ 1 ตอบ 24 ค่ะ ก็วิธีการทำทุกครั้งนักเรียนต้องทำเหมือนเดิมก็คือ 1 จำว่าเราจะต้องทำในวงเล็บก่อน 2 ถ้าไม่มีวงเล็บเราจะทำการคูณกับหาร แล้วจึงเปลี่ยนเป็นการบวกกับการลบเรียงตามปกติจากซ้ายไปหาขวา อย่างข้อนี้เจอวงเล็บ เพราะนั้นเราทำในวงเล็บก่อนเลย 15 คูณ 3 ได้ 45 ได้ 1 ตัวปุ๊บ ชักลงมา ต่อไปเครื่องหมายต่อไปก็คือการคูณกับการหารใช่ไหมนักเรียน นักเรียนเรียงได้ตามปกติจากซ้ายไปขวาได้เลยค่ะ ก็เป็น 15 คูณ 45 ก่อนเป็นอันดับแรก 15 คูณ 45 ได้ 225 ชักหาร 9 ลงมา ก็จะเหลือเท่ากับ 225 หาร 9 เท่ากับ 25 เพราะฉะนั้นข้อ 2 ตอบก็เหมือนเดิม ต้องจำให้ได้ ต้องจำได้แล้วนะคะ 1 คือทำในวงเล็บ 2 ไม่มีวงเล็บทำคูณกับหาร คูณกับหารเสร็จไปบวกกับลบ เรียงจากซ้ายไปหาขวาตามปกติ เนาะ อันนี้ข้อ 3 เจอวงเล็บก่อน เพราะฉะนั้นก็ทำในวงเล็บ 15 ลบ 12 เหลือ 3 ชักตัวอื่นลงมาตามปกติค่ะ ต่อมามีเครื่องหมายคูณ มีเครื่องหมายหารกับเครื่องหมายคูณใช่ไหมลูก ก็เข้าสเต็ปนี้ เครื่องหมายหารกับเครื่องหมายคูณ เจออันไหนก่อนทำอันนั้น นักเรียนไม่ต้องข้ามไปเป็นการคูณก่อนนะ นักเรียนเจออันไหนก่อนทำอันนั้น เรียงจากซ้ายไปหาขวาตามปกติ นักเรียนก็เจอหารก่อน นักเรียนทำหารก่อน 36 หาร 3 เหลือ 12 ชักตัวหลังลงมา 12 4 48 โอเคไหมคะ ต่อไปข้อ 4 เจอวงเล็บทำวงเล็บก่อน อันแรก 15 บวก 7 15 บวก 7 15 บวก 7 เท่ากับ 12 เอ้ย ไม่ใช่ 15 5 บวก 7 เท่ากับ 12 วงเล็บที่ 2 ข้างหลัง 22 ลบ 20 เหลือ 2 ได้แล้ว คำตอบในวงเล็บ นักเรียนก็ชักตัวที่เหลือพร้อมเครื่องหมายลงมา แค่นี้เอง พอได้เสร็จแล้วเรียบร้อยปุ๊บ สเต็ปต่อไปก็เหมือนเดิม มันเข้าในสเต็ปการคูณกับการหาร ใช่ไหมลูก ไม่มีวงเล็บ ทำคูณกับหารก่อน เจอคูณก่อนเราจึงทำเครื่องหมายคูณก่อน 12 คูณ 8 12 8 9 16 แล้วค่อยจึงมาชักหาร 2 ลงมา 96 หาร 2 เพราะนั้นเท่ากับ 48 เท่านี้เองค่ะ
ข้อ5นะคะ ก็เหมือนเดิม step เดิม 1ทำในวงเล็บ 2ถ้าไม่มีวงเล็บทำคูณกับหารแล้วจึงเปลี่ยนเป็นบวกกับลบเราจะต้องจำแบบนี้ เริ่มกันเลย อย่างข้อ5เจอวงเล็บใช่ไหมเราก็ทำในวงเล็บก่อน8บวก8เป็น16ใส่16ตัวอื่นนักเรียนยังไม่เก่งนักเรียนค่อยๆทำนักเรียนอย่ารีบนะคะ เป็นแบบนี้หาร4ต่อไปเข้า step อะไรเข้า step การคูณกับการหารใช่ไหมอยู่ในข้อ2การคูณกับการหารโดยที่ไม่มีวงเล็บเพราะนั้นก็เรียงจากซ้ายไปขวา8คูณ8 8คูณ8เป็น8 8 64ชักตัวต่อไปลงมา เราทำทีละ1ตัวก่อน เดี๋ยวเราเก่งแล้ว เดี๋ยวเราค่อยทำแบบรวดเร็ว พอได้แบบนี้ปุ๊บ ก็เรียงจากซ้ายไปขวาตามปกติ 64 หาร 16 เท่ากับ 4 ชักตัวที่เหลือ โจทย์ที่เหลือลงมาก็จะเป็น 4 หาร 4 4 หาร 4 เท่ากับ 1 เท่านี้เองค่ะ ข้อ 6 บ้าง ข้อ 6 ก็ทำไหนก่อนคะ ทำในวงเล็บก่อนเนาะ 14 บวก 14 เป็น 28 ชักโจทย์ที่เหลือลงมา ต่อไป เจอคูณกับหาร ไม่มีวงเล็บทำคูณกับหารก่อน เราเจอคูณ เราทำคูณก่อน 28 คูณ 2 ได้เท่าไหร่ลูก 28 คูณ 2 ได้ 56แล้วก็คูณตัวหลัง เจอคูณทำคูณก่อน คูณตัวหลัง 7 คูณ 8 ก็ได้ 56 เหมือนกัน คูณกับคูณเสร็จแล้ว เหลือเครื่องหมายอะไร เหลือเครื่องหมายลบ ชักเครื่องหมายลบลงมา เพราะนั้นเหลือ 56 ลบ 5 เข้า step เตือนความจำของเราก่อน จำ 1 วงเล็บ 2 ไม่มีวงเล็บทำคูณกับหาร แล้วค่อยเปลี่ยนเป็นบวกกับลบ โอเคไหมในอันนี้อยู่ใน step ที่2เลย ไม่มีวงเล็บ เข้า2 คือทำคูณกับหารก่อน ก็ไปไล่ดู คูณ เจอคูณก่อน 8 3 24 ได้1ตัวปุ๊บ ชักตัวอื่นลงมา step ต่อไป เจอหาร 24 หาร 6 เท่ากับ 4 ชักตัวอื่นลงมาค่ะ ต่อไป มีบวกกับลบใช่ไหม เรียงจากซ้ายไปหาขวาได้ตามปกติ 14 ลบ 4 เหลือ 10 ชักตัวหลังลงมาบวก 4 เพราะฉะนั้นจะกลายเป็น 10 บวก 4 เท่ากับ 14 ข้อ 8 นะคะ เจอวงเล็บทำวงเล็บก่อน 26 บวก 24 เป็น 50 เสร็จแล้วนักเรียนชักตัวอื่นลงมา เนาะ แล้วก็เราเจอใน step การบวกกับการลบ ทั้งหมดมีลบมีบวกมีลบ เรียงซ้ายไปขวาได้ตามปกติ 32 ลบ 16 เหลือ 16 16 เอาไปบวกกับอีก 50 แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปลบกับ 50 16 บวก 50 เป็น 66 ลบ 50 เพราะฉะนั้นเท่ากับ 16 วงเล็บ ซึ่งในวงเล็บเนี่ยก็เหมือนเดิมเลย เหมือนทุกอย่างก็คือ อันที่ 1 เราทำคูณกับหารก่อนแล้วจึงเป็นบวกกับลบใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยในวงเล็บของเราเราเจอหารก่อน เราหารเลย 28 หาร 1 ได้ 28 กลายเป็น 28 ลบ 3 เนาะ อ่ะ ค่อยๆทำไม่เป็นไร 28 ลบ 3 เหลือ 25 แล้วก็ชักโจทย์ ข้างหน้ากับข้างหลังลงมา เหลือการบวก เหลือการลบกับการคูณ ทำอะไรก่อนคะ ทำคูณก่อน 25 ลบ 2 ได้ 50 ชักโจทย์ตัวหน้าลงมา เพราะฉะนั้นมันคือ 51 ลบ 50 เพราะฉะนั้นข้อ 9 ตอบเท่ากับ 1 ค่ะ ข้อ 10 ทำในวงเล็บก่อน ซึ่งในวงเล็บมีหลายเครื่องหมาย ก็ทำคูณกับหารก่อน ข้อนี้มีหาร นักเรียนก็หารก่อน 46 หาร 2 นะคะ 46 หาร 2 เท่ากับ 23 แล้วก็ชักเครื่องหมายออกมา ลบ3คูณ8โอเค ต่อมาเราก็ทำในวงเล็บนะคะ23บวก3เป็น26 26บวกอีก9เป็น35เพราะฉะนั้นอันนี้รวบได้ เรารวบเลยเป็น35คือในวงเล็บทั้งหมด เนาะเราก็ ชักโจทย์ที่เหลือลงมา ต่อมาเจอลบกับเจอคูณทำเครื่องหมายอะไรก่อนทำเครื่องหมายคูณก่อนเพราะฉะนั้น3คูณ38เท่ากับ24ใส่24จริงๆเราทำตั้งแต่ตอนแรกเลยก็ได้นะคะเนี่ย ทำตั้งแต่ตัวนี้เลยก็ได้ นักเรียนจะได้ไม่งงเนาะ ต่อมาพอได้24เสร็จแล้วปุ๊บ ชักลงมาค่ะ สรุปแล้วก็จะเป็น35ลบ24เท่ากับ11ตอบได้เลยค่ะ นะคะเราทำมาเยอะแล้วเรารู้แล้วว่าเราต้องทำในวงเล็บก่อน42ลบ20เท่ากับ22ชักตัวอื่นๆลงมาให้เรียบร้อย เจอเครื่องหมายหารกับเครื่องหมายคูณอยู่ใน step เดียวกันเพราะนั้นเรียงจากซ้ายไปหาขวาได้ตามปกติ44หาร22เหลือเท่ากับ2ชักคูณ10ลงมาเพราะฉะนั้นกลายเป็น2คูณ10เท่ากับ20แค่นี้เลย เนาะต่อไปข้อ12มีหลายวงเล็บเราค่อยๆทำ18ลบ12เหลือ6ใส่6ในวงเล็บที่2มีหารกับคูณซึ่งมันอยู่ใน step เดียวกันก็เรียงจากซ้ายไปหาขวาได้ตามปกติ20หาร4เหลือ5คุณครูเขียนตรงนี้ให้ แล้วก็เป็น5คูณ5เท่ากับ25เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้ได้25ต่อมาชักทั้งหมดลงมา แต่อันเนี้ยนักเรียนดูนะคะ ไม่เป็นไรพอเราทำในเครื่องหมายวงเล็บเสร็จแล้วเรียบร้อยเจอบวกเจอลบเจอคูณทำอะไรก่อนลูกเจอคูณทำคูณก่อน6คูณ3เป็น18ชักตัวอื่นที่เหลือลงมา เหลือบวกกับลบนักเรียนทำได้เลยตามปกติเรียงจากซ้ายไปหาขวาก็6บวก25เป็น31แล้วจึงมาลบกับ18 31ลบ18เท่ากับ13เท่านี้เองค่ะก็จะเป็นวิธีการทำที่ ง่ายๆนะคะแล้วก็เป็นถ้านักเรียนทำตาม step นักเรียนจะถูกทั้งหมดก็จะได้คะแนนเต็ม12เลยค่ะ
ในอาทิตย์นี้ขอเพิ่มเติมงานนิดนึงค่ะ ให้นักเรียนแก้ข้อผิดทุกข้อใส่กระดาษรายงานหรือกระดาษ A4 นะคะ เขียนชื่อชั้นเลขที่บนมุมขวามือให้ชัดเจนค่ะ แล้วพบกันใหม่อาทิตย์หน้านะคะ บ๊ายบาย